กอดกอดเมียกอดลูก ลึกซึ้งด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ ขอเสียงคนสิรวยนะพี่น้องไทยบ้านแพง ต้องเพื่อเพื่อไปเลยเนาะเพื่อเราใจเราเราเพื่อจบจะแม่รุ่งเมธาว่าห่างใจพี่สักนิดตัวเขาจะผิดแต่ก็เรื่องบ่มีใด หัวใจถ้าโอกาสมี พี่จะรีบไปทันใด จะไปกอดหอมน้องให้ถึงตำแหน่งที่มันก็ไม่พี่เอื้อมกัน ความสัมพันธ์สองเราอย่ากลัว ใครว่าเธอก็ช่างเขาข้ามา รอพี่หน่อยอย่าถือว่าท้อ ยังต้องการตาหวานอย่าน้อยใจ คนมามีผัวส่งเสียงนะ จะได้ถือว่าเป็นญาติจะได้ถือว่าเป็นญาติบอกฟังออกมาโยเธอเพื่อเห็นใจไอ้ในน้องพี่ก็รอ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 พี่ก็รอก็จอบรอฤดูกาล คิดถึงตาหวาน ถูกแรงเศร้า เฮ้เฮ้ ผมมือให้แดนเซอร์ผมกับดนตรีผมนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันนะครับขอบคุณสายบุญ ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงกันทุกคนเลยทั้งด้านหน้าเวทีแล้วก็หน้าจอนะครับอ่ะประชาสัมพันธ์กันหน่อยขอบคุณสำหรับพี่คมกิจกุหลาบขาวห้าร้อยบาทนะครับมังกรคาแคร์บ้านไผ่ หนึ่งพัน บาทเจ๊หมวยกะหรี่ปั๊บมวกเหล็กสระบุรีหมวกเหล็กสระบุรี หนึ่งพัน บาทแม่ฮักพี่เข็มนะครับพร้อมกับบ้านฮักเข็มกมลชัย ห้าพัน บาทครับ คุณเจริญชัยพาห้าร้อยบาทคุณยุทธนานินเขียวห้าร้อยบาทคุณยุพาจากสวิตเซอร์แลนด์ หนึ่งพัน บาทนะครับถึงเวลาที่หลายๆคนรอคอยกับศิลปินนะครับหลายคนเห็นผ่านสื่อโซเชียลผู้ใดติดตามอุ๋งอิงพอโจทาง YouTube สาวน้อยทาง TikTok ทางเพจสาวน้อยเนี่ย ทุกช่องทางการติดตามครับมื่อนี้มาฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องไทยบ้านแพงนะครับถือว่านะครับลูกหลานทั้งบ้านแพงกันแล้วกันนะครับเออศิลปินคนนี้นะครับอายุสิบหกปีตอนนี้สิบเจ็ดปีแล้วนะครับจากวันนั้นมาถึงวันนี้เพิ่นติดตามมาตั้งแต่มือแรกมาสมัครกับแม่อยู่หลังห้างนะครับจากวันนั้นมาถึงวันนี้จากศิลปินราชาสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง มาแล้วมาแล้ว ขอเสียง เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรแพงแล้ว
สองสังกาแทนทาลอยพอเคยเห็นหน้าลอยนางเอกน้อยผิดหวังละน้อ บ่เคยนั่งทาทั้งคืนผ่านมาไอ้สุมยิ้มรอน้ำตาไหลคอช่วงนี้นอรออายบอก ใจเป็นวีวอนวีบอกหัวใจออกอ่อนคือถูกนอนขาดใจร้อนส่งนางเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาป้อนวันนี้น้อน้องหัวใจร้อนรอแต่คนเคยให้แรงมา
คนสีรวยเสียงดังๆเนี่ย
ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลงมาลงลอยโอนลอยโอนลอยโอนลอยลอยลำบ่ได้เรื่องผ่านหลายทีไอ้บ่อยู่ต้องมาวาสนาเฮาน้องน้องของนางเอกน้อยน้องเอกน้อยก็เขาอยู่พี่ก็พอจะมีนะพอจะมีก็เลยลงหักนาง อยากบอกไปยังวาสนาของเฮามันดอยอายไปลอยอ้อยทิมนางน้อยให้คอยหามคอยบอกคิดว่าอายจังมากอายจังสอนนางอีกไงเจ้าติดอ่อนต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 อนกับเขา แม่จ้า มาเด้อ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 มากับบ้านบ่แคนโอลาไอ้ดำกับนางเอกน้อยเสียงลอยก็ลอยไปหาอายยังคงคงใจอยู่คืนคงในคืนคง ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า
แสงตะเวนจ้า ผลงานที่สมระดาครับเป็นผลงานเพลงที่พี่น้องรู้จักกับการเปิดตัวออกช่องบางครั้งครับ
อาทิตย์ขึ้นดอกไงในสยามอยู่กลางน้ำมือนี้เพื่อน้ำตา อาทิตย์สองแม่น้ำโขงมันเอมา สาวคงเจียมมือนี้คนหักนา ลืมเรื่องฟ้าแม่ มีมาอยู่ดอยบ่สมรอความหา คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยให้ว่าสิฮักแต่ความเป็นสีบ่คอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็น ยังไงจ้า ยืนคอยตาฟิวแห่งอาเซนเพื่อนน้ำเด่นเด่นแก้วปวดร้าวมันเจ้ามันใจแม่นเอาไว้ที่ไม่เพชรแดงเอิ้นว่าแฟนบ้านแค่เรื่องมาคนบ้านหาน้ำตาย้อยลังระวังคือบอกประสงค์ต่อหาแท้ ยังไงจ้า โบราณพันไป อาแต้มสดใส ออกไหล บางนา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้หักคอยถ่ายรูปบ่เป็นท่า ใจบ่แน่นคือสีแดงฟ้า ไม่ อายคือหอใจ ความหมายคือหอแสงความหาอ่อนแหงมันลาหอยหางใจ ภาพแกนสีสามพันปีบ่ยังหายแต่ใจคอยบ่ทันโดดกับเปลี่ยนไป ยังคงแล้วใจน้ำตาไหลไปยัง เจ้าแม่เจ้า ลมหนาวหัวใจลมหนาวหัวใจตั้งตั้งตั้งดึงกระดูกไปอยู่ ลำโพงมันก็เจ้าเจ้า กันละให้ลม เพียงตัวเจ้าปีว่าใจจะดำไม่ลองลงไป คนแห้ง บาดใจ เจ็บหลาย ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า